ส่วนผู้ใหญ่
อ้าวโดนใบแดงเลยแต่ผู้ใหญ่สมอำนวย ผู้ใหญ่อำนวยโดนใบแดงแล้ว
เออ เออเอาเก็บก่อน
เทียบ
อ่ะสำหรับนัดนี้ครับในส่วนของผู้บรรยายคุณผู้ชมอยู่กับคุณยุ้ยไร่อ้อยผีทองและผมกับคาเฟ่ครับพุทธิพงศ์ศรีหราชครับ
ครับผมผู้บรรยายเกม
ให้ใบแดงมันอย่างเดียว ให้ใบแดงมันอย่างเดียว
มือชีพนะ
อ่า
เดินสายทั่วจังหวัดนครสวรรค์ คู่ชิงชนะเลิศในปีนี้จะเริ่มขึ้นแล้ว
เอานะเอานะเอานะ
ณ บัดนี้ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจด้วยครับทั้งสองทีม นี่ อ่ะเริ่มต้นเลยตรงนี้ออกหลังไป
ยิง แม่ โอ้
เป็นลูก corner kick ครับเปิดมุมวัดทางด้านของทีม
มา
สโมสรบ้านจิลี่เอ
ครับมาถึงก็เตะอัดใส่เจ้ายุทธก่อนเลยครับ <laughs> อัตเซเลย
ยิ้มบ้างแล้วบอกยิ้มออกแล้ว เดี๋ยวยิ้มคลิปแล้ว
เฮ้ยสองใบเลยเนี่ย <laughs> ดูเลย
ดูมุมครับลูกนี้
เป็นทางด้านของอาจารย์ตอกอาจารย์ตอกเปิดมาจังหวะนี้อยู่ที่ทางด้านอาจารย์โยยัดด้วยซ้ายยังไม่ได้ยังไม่ได้ครับทางด้านของปาเจลี่อาจารย์โยยัดมาจังหวะนี้ยังติดอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์เต้ยอาจารย์เต้ยแทงมาจังหวะนี้ยังอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์อาจารย์ทักจริงหรือว่า
โอ้โห
โอ้ ไม่ธรรมดาบอกแล้วผ่านด่านมานี่ไม่ใช่จะง่ายๆครับทะลุเข้าไปรอบนี้ถ้าไม่เหนียวจริงเนี่ยอาจารย์เป้ ลูก corner kick ครับเตะมุมครับทางด้านของอาจารย์มานะ
นะจ๊ะ
อาจารย์นะยกมาแล้วก็เข้าตัวเต้เร็วๆๆมาจากผู้ใหญ่อำนวยผู้ใหญ่อำนวยจังหวะนี้ลำเลียงลุกขึ้นมาผู้ใหญ่มือกากระชากมาจังหวะนี้เอ้ายังได้ผู้ใหญ่
อ่า เฮ้ย
<laughs>
โอ้ทะลุมาได้ยังไงนะผู้ใหญ่
โอ้ โอ้
โอ้แม่อยู่ดีลากมา
ทุเรศ
เลยครับ
ไอ้นกพี่ได้นกสองตัวแล้วพี่
ถูกต้องครับ
มีสองอันเลย
แซวกันนิดหน่อยอ่าลูกบอลลูกบอลอยู่ไหนครับลูกบอลครับ
ที่สารวัตรเล่นได้ไหมครับนะ
อ่าอืม
อ่ะหมดเวลา
อ่ะดูต่อกันตรงนี้ มาทางขวาครับบอลที่ทางด้านของบ้านยาลีเอครับไหลขึ้นหลังมาที่เซนเตอร์ฮาร์ฟมาดูนี้ดูว่ายกมาลูกนี้เข้ากลางสวยมากบทนี้ไหลเข้าขวามานะครับดูนี้บอลที่ทางด้านของ ดูนี้ผู้ใหญ่จับตอนนี้จับบอลได้โอกาสของทางทีมบ้านยาลีโอกาสโอกาสทองนี้จับจับดูว่าลงมาที่ลูกนี้แม่ยังสกัดไม่ได้ทางด้านของเจ้ายุทธนี่มาเร็ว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 บอลที่ผู้ใหญ่ด้วยไหลเข้ากลางมานี่สวยมากดูว่ามองมองหาเพื่อนมองหาเพื่อนไหลเข้ากลางมาจับแล้วทำชิมมาแล้วยิงลูกนี้ฉันหลับแล้วแม่ ไม่เข้ากรอบ โอ้ย <laughs> แสบหู โอ้ยแหมอ่ะดูว่าตากามา ผู้เสียได้เป็นลูกคอร์เนอร์ <laughs> แม่
เออทำเหมือนโล่งหน่อยโอ้โหกี่หูผมไปเนี่ย
อ่ะเตะมุมครับนะครับ
เป็นทางด้านผู้ใหญ่อำนวยผู้ใหญ่อำนวยยกมาที่อาจารย์อุ๊ดอาจารย์อุ๊ดจังหวะนี้จะไปจะไปแล้วก็แล้วก็ไหลมาที่อาจารย์เต้ยอาจารย์เต้ยคือหลังมาจังหวะนี้ที่อาจารย์มาอาจารย์มาตัดมาที่อาจารย์อุ๊ด อาจารย์อุ๊ดตัดมาใหม่ครับที่ทางด้านของอาจารย์เตี้ย อาจารย์เตี้ยเปิดมาลูกนี้ไปดีครับออกข้างหรือเปล่ายังไม่ออกครับติดอยู่ที่อาจารย์อ๋อ อาจารย์อ๋อจับมาไว้ อ๋อยกมาจังหวะนี้ถึงหรือเปล่าอาจารย์ทัศน์โดนตักตรงนี้ฟาว
แม่ แม่เรียกว่าโดนกระแทกจากด้านหลังครับลูกนี้เป็นฟรีคิกครับของทางด้านของทีมบ้านยายลี่เอครับ
จะเตะโดยทางด้านของอาจารย์ณณ
แล้วแกไป
จักร
ติดอะไรไอ้
นะจ๊ะไม่ได้ต้องนะจ๊ะ
อนามัยแกใต้เงี้ย
ใช่ใช่ใช่
รถจอดอยู่แล้ว
ผมไม่ผมไม่เห็นพี่อะ
ลูกฟรีคิกครับ
ผมเห็นรถจอดอยู่
อาจารย์ณโยกมาแล้วก็ช่วยมาโอ้ยเข้าขา
บ้านพี่อยู่ตรงนั้นเหรอ
แม่
อาจารย์เพชรบอกเช็คแล้วเช็คแล้ว เอาเริ่มเข้าไปครับอาจารย์ยุทธมาที่จังหวะนี้อาจารย์มาร์คอาจารย์มาร์คโยกหลอกแบบดิจิตอลบังไว้บังไว้คือหลังมาตั้งเข้าไปที่อาจารย์เต้ไหนลูกนี้บังไว้ยัดมาจังหวะนี้แล้วก็ป่าสวยเลยแล้วมาจากนู้นจังหวะนี้ตัดมาข้างในคือมาที่อาจารย์ละเตี้ยยัดมาที่อาจารย์เต้ยอาจารย์เต้ยตัดมาจังหวะนี้ได้หรือเปล่าไหลขึ้นมาที่อาจารย์อุ๊ดอาจารย์อุ๊ดมาที่จังหวะนี้ช้าไปหน่อยครับยังติดอยู่อาจารย์ชาติอาจารย์ชาติยังไงบอลยังมาเข้าทางจังหวะนี้แล้วก็ไหลออกมาอาจารย์โยอาจารย์โยจับบอลไว้อาจารย์โยบังไว้ครับตรงนี้บังแล้วก็บังแล้วก็บังแล้วก็บังบอลบังแล้วก็บังแล้วก็บังออกข้างไป
มันทะลุบ้านพี่ปะ
เป็นลูกทุ่มครับ ของทางด้านของจากทางด้านของอาจารย์อ๋อจะเป็นคนทุ่ม อาจารย์อ๋อจะทุ่ม ผู้ชิงชนะเลิศแล้วทุ่มมาจังหวะนี้ยังอยู่ที่อาจารย์อ๋อเบิ้ลมาจังหวะเดียวเลยถึงอาจารย์ทัศน์หรือเปล่าจับบอลได้สวยม้วนได้หรือเปล่าม้วนมาลูกนี้ม้วนมาได้สวยแล้วเร็วมาเออตัดมาเลยประตูโอ้โห ยังอยู่เร็วเร็วเร็วจะได้ของอาจารย์มาร์คอาจารย์มาร์คจับบอลไว้ไหลทะแยงออกมาที่ทางด้านของอาจารย์ยุทธอาจารย์ยุทธจับบอลไว้อาจารย์ยุทธล็อกเข้ามาคืนหลังมาตั้งกันใหม่ที่อาจารย์อุ๊ดอาจารย์อุ๊ดลำเลียงลงมาออกมาที่ทางด้านของอาจารย์มาร์คมาเล่นสองอาจารย์มาร์คยัดมาที่อาจารย์เตี้ยมาที่เก้าลำเลียงลงมาครับลูกนี้อาจารย์เตี้ยไหลยังไงครับลูกนี้ยังอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์มาร์ค อาจารย์มาร์คปั่นสายก้อยมาเลยลูกนี้อังติดอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์ทัศน์อาจารย์ทัศน์จังหวะนี้ขวาฉลับออกหลังไป
เป็นลูกเตะมุมครับของทางด้านของทีมบ้านยายลี่เอครับทางด้านกับขวาครับตอนนี้
เรียกว่าทั้งสองทีมก็เปิดเกมบุกกันแต่ ครึ่งแรกเลยเป็นทางด้านของอาจารย์ต่องก็หมายเลขห้า
เขาเรียกว่าบุกไปทำซัมเมอร์เซล
อาจารย์ต่องกึ่งยิงกึ่งผ่านไปลูกนี้ไม่มีใครครับออกข้างไป เป็นลูกทุ่มของทีมผู้ใหญ่จาบ เอฟ ซี ใหญ่จาบทุ่มมาตัวนี้ยังอยู่ที่ทางด้านของผู้ใหญ่อำนวยโดนบังอยู่ลูกนี้แม่ถ้าแกก็เทพหลงลงนี่
ไอ้
เทเหลือเกินนะ
โดดหรือว่ายังไงเนี่ย
บอลไม่อยู่กับที่หรือเปล่าอ้าวยังได้อยู่ที่อาจารย์สุชาติ อาจารย์ชาติจับบอลไว้อาจารย์ชาติให้อาจารย์ตองอาจารย์ตองยังไงอาจารย์ตองยังไปยัดไปที่ยังติดอยู่ที่อาจารย์อุ๊ดอาจารย์อุ๊ดไม่ดีครับเลยลื่นล้มมาอยู่ที่อาจารย์นะอาจารย์นะจะว่ายังไงแหวกเข้ามาแหวกเข้ามาแล้วก็ดึงไว้ยัดมาที่ทางด้านของอาจารย์อ๋ออาจารย์อ๋อเปิ้ลจังหวะเดียวเลยยังอยู่ที่อาจารย์ตองแล้วก็ไม่ไม่ได้โอ้ ยังอยู่ โอ้แม่ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดครับลูกนี้เกือบแล้ว
โอ้ พลิกยิงนะครับแต่ว่าลูกนี้หาประตูไม่เจอครับ
ถูกต้องครับ
ประตูอยู่ด้านหลังไปยิงฝั่งนู้นครับ
สองตัวนี่เลยพี่ต๋อง
มาเริ่มเกมกันใหม่ครับที่ทางด้านของ เซนเตอร์ฮาล์ฟเดินไทยอาจารย์ยุทธออกมาที่ทางด้านอาจารย์มาร์คอาจารย์มาร์คมาตั้งกันใหม่ที่อาจารย์ยุทธอาจารย์ยุทธไหลมาที่อาจารย์อู๊ดอาจารย์อู๊ดตามมาอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์ ยุทธยัดมาจังหวะนี้ยังติดอยู่ที่อาจารย์อ๋ออาจารย์อ๋อมาแล้วจังหวะนี้ลำเลียงลูกขึ้นมาลำเลียงแล้วก็ไหลมาที่อาจารย์นะอาจารย์นะทำไงไหลมาที่อาจารย์อาจารย์อ๋ออาจารย์อ๋อจิ้มมาที่อาจารย์ตองตองมาให้กับอาจารย์นะอาจารย์นะทำไงอาจารย์นะจับไว้ตามมาที่ทางด้านของอาจารย์ชาติลูกนี้เริ่มเองเอาแล้วบอลยังอยู่ที่อาจารย์แหลมอาจารย์แหลมมาจังหวะนี้แทงมาที่อาจารย์เต้ยไหลมาที่อาจารย์อุ๊ดอาจารย์อุ๊ดบังไว้ไหลมาที่อาจารย์เตี้ยอาจารย์เตี้ยทำไงอาจารย์เตี้ยไหลคืนมาที่อาจารย์อุ๊ดอาจารย์อุ๊ดโยกข้างในโยกข้างในเปิดบิดไปทางขวาจังหวะนี้อาจารย์สมศักดิ์แล้วก็บังไว้เตะอัดมาลุยเอา ยังอยู่เอาแล้วเดินหน้าต่อมายังอยู่ที่อาจารย์ได้ของบอลยังอยู่ที่อาจารย์ได้ของอาจารย์ยุทธอาจารย์ยุทธทำไงอาจารย์ยุทธไก่ซ้ายยังติดอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์ชาติอาจารย์สุชาติมาให้อาจารย์โยอาจารย์เบาหมุนมาสวยลูกนี้บุญมาจังนี้ยัดมาที่อาจารย์ตองอาจารย์จับบอลไว้อาจารย์ยองวิ่งมาก็จะได้ของอาจารย์นะอาจารย์นะโดนแย่งมาบอลยังอยู่ที่อาจารย์นะมาล้วงบอลอยู่ได้บอลยังอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์นะใส่ขวาด้วยแม่เข้าคาน
ไปโน่นเลยครับลูกนี้ครับโอกาสของทางทีมผู้ใหญ่จ่ามีโอกาสทองเลยครับทางด้านอาจารย์เตี้ยนะครับลูกนี้วอลเล่แล้วชนคานเต็มๆเลยครับ
บอลไปไหนหมดครับ
โอ้พลาดโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดาย
มาเริ่มกันใหม่ครับที่อาจารย์ยุทธออกมาที่อาจารย์อุ๊ดอาจารย์อุ๊ดจับมาที่เบอร์สามสิบมาที่ทางด้านของอาจารย์ยุทธอาจารย์ยุทธจับบอลไว้อาจารย์ยุทธไหลระยัดออกมาลูกนี้ไม่บายครับผ่านอาจารย์อ๋อบอลยังอยู่ที่อาจารย์นะนะเปิดมาที่อาจารย์สุชาติอาจารย์ชาติทำเรียนลูกมาอาจารย์ชาติยัดมาที่อาจารย์อ๋อทานยังได้อยู่ครับอยู่ด้านริมเส้นซ้ายเซนเตอร์แบ็กลำเลียงลูกมายัดมาที่อาจารย์นะอาจารย์นะลำเลียงลูกมาอาจารย์นะอาจารย์นะทำไงอาจารย์นะเจอขึ้นมาที่อาจารย์โยอาจารย์โยจับบอลไว้อาจารย์โยโดนแจ้งมาแหม่ยังตีจับยังเด็กอาจารย์หยออาจารย์อ๋อยังได้บอลอยู่ยัดมาจังหวะนี้ยังอยู่ที่ทางด้านอาจารย์นะควีนมาลูกนี้ยังอยู่ที่อาจารย์เต้ยพลิกมาแม่ไม่มีโอกาสพลิกจริงครับนี่โดนสกัดซ้อนไว้เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านของทีม สโมสรบ้านยายลี่เอทุ่มมาที่ทางด้านของอาจารย์ณณณณจ๊ะมาตั้งกันใหม่ที่ทางด้านของอาจารย์โย โยโยจับบอลไว้อาจารย์โอ อาจารย์โยแหวกเข้ามาเองเลยเลยได้ตัดใจเข้ามาครับยังอยู่ที่ทางด้านอาจารย์อ๋ออาจารย์อ๋อไม่อาจารย์โออาจารย์โยทำอาจารย์บอลไว้อาจารย์โยยัดมาที่อาจารย์ตองดีดไม่ดีครับติดที่อาจารย์มาร์คยัดมาตอนนี้อาจารย์จ้าบอย่างนั้นตรงนี้ยังติดอยู่ที่อาจารย์สุชาติอาจารย์สุชาติตอนนี้ทางด้านของสโมสรบ้านเจลี่เอคุมเกมไปหมดแล้วบอลยัดมาแล้วก็ข้ามขานออกไป เรียกว่าคุมเกมไว้หมดเลยครับทางด้านของสโมสรบ้านเจลี่เอ
ยังไม่ตรงกรอบครับตอนนี้ ตอนนี้อยู่ในช่วงครึ่งเวลาแรกอยู่ครับสำหรับรอบชิงชนะเลิศครับ
เป็นทางด้านของอาจารย์ลุงครับที่เรียกว่ามาแก้เกมมาตลอดทุกเม็ดเลยเที่ยวทุกเม็ดมันทุกเม็ดบอลยังอยู่ที่อาจารย์เตี้ยอาจารย์เตี้ยดึงไว้คืนมาที่บิดมาที่ทางด้านของอาจารย์เต้ยลำเลียงลูกมายัดมาตอนนี้ไปต่อไปต่อแล้วไม่รอใครแล้วบอลบังไว้บังไว้ย้อนคืนมาที่อาจารย์อู๊ดอาจารย์อู๊ดแหม่ลูกนี้ออกทางของหน้าตัดมาที่ทางด้านของอาจารย์มาร์คเบอร์ยี่สิบสอง อาจารย์มาร์คมองหาเพื่อนยัดมาจังหวะนี้ถึงหรือเปล่าอาจารย์จับ ไม่ถึงครับออกกลางไปหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับยังกินกันไม่ได้เสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับนัดชิงชนะเลิศ อ่าไม่ธรรมดาครับคู่นี้
โอ้โหเรียกว่า
สมศักดิ์สมศรีครับ
ใช่ครับเรียกว่าสูสีทั้งคู่ครับยังไม่มีฝ่ายไหนที่ยังได้เปรียบเสียเปรียบเดี๋ยวให้ช่วงนี้ไปพักก่อนสักครู่ครับ
มันไม่บอกขอกูขอกูอ่ะ
ฟังเมียดิฟังเมียดิได้ยินเปล่า
เลย
มาช่วยตรงนี้ดิมาช่วยตรงนี้ดิ
นี่ขนาดเอาที่ปิดปากแล้วเนี่ยขนาดนี้เหรอ
ขนาดปิดปากมายังพูดได้เลยปะเนี่ย
พี่นะพี่นะเข้า เข้ามาใกล้กันหน่อยพี่นะ
วิ่งไปตี้วิ่งนะไม่ไหวออกดิ
พอห่าง
เออ
บอลอ่ะเวลาไปปุ๊บ มันก็เหมือนจะต้องแบบเล่นด้วยตัวของตัวเองพี่ เข้ามาเล่นกันหน่อย พี่โยพี่โย
ข้อไม่ลงเมื่อกี้
ถ้าถ้าอย่างพี่จับเขายังอยู่อ่ะพี่เตี้ยมเอาอยู่พี่โยก็ซับขึ้นมาว่าว่า
โดนไม่เต็มอ่ะถ้าโดนแบบอย่างนี้นะ
พี่ให้บอลพี่เตี้ยมหน่อยนะในจังหวะ
จะขอนะเรียบร้อย
นั่นการนั่นกว่าพี่โยจะนั่นกว่า เข้ามาหน่อยทัดทัด ใช่บอลอ่ะมันมันไปไปห่างกันเยอะพอห่างเออพอห่างกันเยอะเสร็จปุ๊บบอลมันเลยให้ไม่ได้ เข้ามาเล่นด้วยกันหน่อย แป๊บนึงอ่ะ ได้ เข้ามาเล่นนิดนึงเองไปอยู่ตรงนั้นมันมันมันบางทีเขาล็อกอยู่มันไม่ได้เข้ามาก่อนเข้ามาเขาเยอะมานิดนึงนิดนึงให้เห็นช่อง เฮ้ย ไปไปไป
ครับกรรมการก็เป่านกหวีดเรียกทั้งสองทีมครับลงทำการแข่งขันในครึ่งหลังกันต่อหลังจากครึ่งแรกก็เรียกว่าผัดกันลุกผัดกันรับครับสูสีกันเหลือเกินเลย ครึ่งหลังครับดูว่าการแก้เกมของอาจารย์ลุ่งที่เขี้ยวจริงๆครับเป็นผู้การทีมที่เรียกว่าทุกเม็ดทุกละเอียดทุกรายเม็ดเลยครับนี่ กับกับทางด้านของคนนี้ทางด้านของผู้ใหญ่จ้าบผู้ใหญ่จาบครับมาใจผู้ใหญ่อำนวยมาคุมเกมเองแล้วก็เล่นเองด้วยครึ่งหลังบอกไม่ไหวแล้วคุมเกมดีกว่าให้น้องๆเล่น
ดูว่าเกมในครึ่งหลังจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วทีมใดที่จะคว้าแชมป์ในปีนี้ จะเป็น
ดูครับว่าถ้วยจะเป็นฝั่งของใคร นกหวีดยาวเวลาเดินครับพี่น้องมาอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์วันนี้ลงมาแทนทางด้านของ ผู้ใหญ่จ้าบบอลวันนี้อยู่ที่ทางด้านของเตี้ยอาจารย์เตี้ยออกมาที่อาจารย์มาร์กออกไปที่ทางด้านอาจารย์ลักษณ์หมายเลขหกอาจารย์ลักษณ์จับบอลไว้ อาจารย์ลักษณ์จับไยัดมาจังหวะนี้จะแลบแม่ติดทางด้านของอาจารย์เป้อาจารย์เป้บอกเดินเกมไปก่อนช้าๆใจเย็นๆกินนิ่มอยู่แล้วเตะจังหวะเดียวเลยให้ใครก็ไม่รู้อ้าวมงตั้งไม่ได้บอลยังอยู่ที่อาจารย์มาร์คอาจารย์มาร์คออกมาที่อาจารย์รัตอาจารย์รัตทำไงมาตั้งกันใหม่ครับที่ทางด้านอาจารย์ยุทธอาจารย์ยุทธออกมาจังหวะนี้ยังอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์มาร์คยัดมาจังหวะนี้ยังติดอยู่ที่ทางด้านอาจารย์เตี้ยไหลมาจังหวะนี้โดนเบียดมาจังหวะนี้แล้วก็บอลมาอยู่ที่อาจารย์รัตบอลมันยังอยู่ที่ติดเท้าแล้วก็เปิดมาโอ้
ไปไหนวะน่ะ
โอ้
ย
ย
ภาพเก่ายังซ้ำรอย
เขาเรียกเขาเรียกว่าภาพจำยังชัดเจนครับโอ้โหดู
ครึ่งแรกตะบันด้วยขวาอะไรอย่างเงี้ยบอลแล้วบอลเล่ชนคานเลย
อันนี้อันนี้ออก
อันนี้ออกไปไกลเลย
อันนี้ออกไง
บอลครับบอลอยู่ไหนเอ่ยเก็บด้วย
อาจารย์จูกลับแล้วไง
อยู่
นี่น่ะเปิดไฟทำไม
ยิงเสมอยิงจุดโทษประมาณนี้เนี่ยนะ
อาจารย์
บอลตั้งแต่จากประตูขึ้นมาครับ
อาจารย์จู
ของทางด้านทีมบ้านยายลี่เอนะครับ
เปิดไฟทำไมอ่ะ เปิดไฟทำไม
เปิดโดนขึ้นมา แล้วดูว่าลูกนี้ล็อกมาแล้วเป็นบอลของทางทีมบ้านยายลี่ลูกว่าล็อกมาเสียบอลอะไรมาที่ท่านเจ้าเตี้ย
อาจารย์ต้อง
อาจารย์เตี้ยอาจารย์เตี้ยเสียบอลเหมือนกัน
ระวังบอลเข้าไประวังบอลเข้าไปลูกเฮ้ย
ทางขวาบอลที่อาจารย์มาที่อาจารย์รักมาที่อาจารย์ขวา ล็อก ขึ้นหลังก็มา มาที่อาจารย์ยุทธ อาจารย์ยุทธมาทางขวาคนนี้ ดูว่าแทงแทงมาสวยมากมาที่อาจารย์อาจารย์รัก โดนี้ทำชิงกันมาแหม่ลูกนี้จะให้ทางด้านอาจารย์เตี้ยแต่ว่าลูกนี้ไม่รู้กันครับบอลเราไป
ทีน่าจะวางมานี่เลยนะ วิ่งวางนี่ดีกว่า วางนี่ปุ๊บหลุดเลยเนี่ย
ยังเสมออยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับรอบชิงชนะเลิศครับ ระหว่างทีมผู้ใหญ่จาบกับสโมสรบ้านยายลี่เอ เปิดมาครับลูกนี้ บอลโมได้ครับแล้วดูว่านี้เอาบอลลงบอลที่ทางด้านของผู้ใหญ่จาบบอลข้ามไป บอลทุ่มกรณีของทางด้านทีมมามาที่ ไหลมาคืนหลังมาครับนี้บอลที่ทางบ้านยายลี่เอเสียบอลลูกนี้บอลออกข้างไปครับ
เดี๋ยวโดนครับเดี๋ยวโดนครับ เดี๋ยวโดนครับ
อ่ะเป็นลูกทุ่มครับของทางด้านของทีมผู้ใหญ่จาบ
ต้อง ต้องโยน
เอฟซี
ให้พ้นไปก่อน
ผู้ใหญ่จาบจะทุ่มโดยทางด้านของอาจารย์รัตน์หมายเลขหก
เพราะถ้าโดนแย่งปุ๊บแล้วมันหลุดง่ายๆเลยนะ
อาจารย์รัตน์ทุ่มมาที่ทางด้านอาจารย์เต้ยมาอยู่ที่อาจารย์รัตน์อาจารย์รัตน์บังไว้บังไว้แล้วบิดคืนมาทางใหม่ที่จะยุดยาตรงนี้เบิ้ลจุดพุมาเลย ไม่ดีครับออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะมาใหม่ครับทางด้านของทีมสโมสรบ้านเจลี่เอฟซี
เฮ้ย มึงอย่าวิ่งทำไมเนี่ย
มาที่ทางด้านของอาจารย์โย
กูถ่ายรูปอยู่
อาจารย์โยเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟประกันหลังจอมเหนียวเลยตัวนี้
ฮัลโหล
อาจารย์โยวางมาจังหวะนี้ถึงหรือเปล่าอาจารย์ทัศน์ฉลับมาแล้วก็เข้ามืออาจารย์เป้
อยู่ทีบี
อาจารย์เป้เป้ออกมาที่อาจารย์มาร์กออกมาที่อาจารย์ลักษณ์
เอก็
อาจารย์ลักษณ์ยังไงตั้งไปต่อ
มีพวก
ไปต่อจังหวะนี้แล้วเบียดเข้ามาแล้วก็โดนเบียดไว้แล้วก็
อะไรมา
ออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่ม
อ่าตอนนี้กำลัง
บอลทุ่มคนนี้
ชิงอยู่ชิงอยู่ ไอ้แจ็คทีบี
ทุ่มมาที่อาจารย์เตี้ยโดนสกัดไปได้เตะจังหวะเดียวหรือเปล่าบอลยังอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์อ๋ออาจารย์อ๋อออกไปแล้ว
เก้า เดี๋ยวบอลไปโดนเขาอย่าไปเล่น
อ่าบอลออกข้างไปครับตอนนี้ บอลทุ่มทางด้านทีมผู้ใหญ่จับ
ผู้ใหญ่จาบจะทุ่มโดยทางด้านของหมายเลขยี่สิบสองครับอาจารย์มาร์ค
เฮ้ยระวังบอลเข้าไป
อาจารย์มาร์ค
อีกเก้าเลยพูดไม่ค่อยฟังว่ะ
อาจารย์มาร์ค คนทุ่ม อาจารย์มาร์คทำไงทุ่มมาให้อาจารย์เตี้ยมงตั้งมาได้เตะสกัดไปเลยโดยอาจารย์โยบอลยังอยู่ที่อาจารย์เต้ยบังไว้บอลยังอยู่ที่อาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์ทำไงม้วนมาจนคืนหลังมาที่อาจารย์มาร์คบอลไปอยู่ที่ทางด้านอาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์เคาะมาที่อาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์เบอร์สิบสามอาจารย์ลักษณ์ย้อนกลับมาที่ทางด้านอาจารย์มาร์คบอลยังอยู่ที่อาจารย์เต้ยดึงไปสวยลงไปลงมาแล้วก็ยัดออกมาที่อาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์ในขวาปั่นลูกนี้ โก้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  สู้ดู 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 เออเออเออ
โอ้โหเรียกว่ายิงแบบเสียบเสาเข้าไปเลยครับเอาละครับ
โอ้โห โอ้โหเรียกว่า จับ
รู้จุดอ่อนไอ้เป้
ว่าช่องว่างไม่ได้เลยตัวนี้ยิงที่สวยจริงๆครับตัวนี้
โอ้ยิงคมมากครับ
ยิงเป็นบอลทั่วไปเลยอ่ะ บอลยังอยู่ที่อาจารย์สุชาติไหลมาที่อาจารย์ตองอาจารย์ตองไปต่อยัดมาจะอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์ทัศน์ยัดมาสวยในวันนี้แล้วก็ ยังอยู่โอ้
อ่าผู้สิบว่าบอลออกไปแล้วครับ
อ่า โอ้โหกี้เรียกว่า เกมบุกมาน่ากลัวเหลือเกินครับนี่ ยังพอมีเวลาแก้ตัวครับทางด้านของทีมบาเยรี่เอฟซี
ลมชาได้ไปนะ
อื้อหือ
ลูกครับเป็นลูกเริ่มเกมมาใหม่ครับของทางด้านของทีม
โอ้ยทำไมปูกระเบื้องอย่างนี้วะเนี่ย
ผู้ใหญ่จาบเอฟซี
มันระเบิด
ทางด้านของเบอร์สิบสามครับ
มันกระเบื้องที่ไหนมันพลาสติก
อาจารย์ยุทธยกมาจังหวะนี้อาจารย์เตี้ยไม่ถึงครับ
เฮ้ยปูไม่เป็นไงเนี่ย
เลยมาที่ผู้รักษาประตูอาจารย์เป้ออกมาที่อาจารย์สุชาติอาจารย์สุชาตินำเลียงลูกขึ้นมาอาจารย์สุชาติมาเองเลยจังหวะนี้พักบอลไว้บอลยังอยู่ที่อาจารย์อ๋อโดนสกัดไว้ปั๊มบอลยังอยู่ที่อาจารย์อ๋อยังโดนแย่งมาบอลเลยมาที่อาจารย์โย
เต้ยเรียกอะเต้ย
อาจารย์โยจะจะห้ามประกันหลังตัวซ้ายลำเลียงลูกตัดมาลูกในไปได้หรือเปล่าออกมาทางซ้ายที่อาจารย์สุชาติยังได้บอลอยู่ บอลเลยเส้นกลางออกข้างไปแล้ว
ถ้าไม่ไหวก็เปลี่ยนได้
เป็นลูกทุ่มครับของผู้ใหญ่จาก เอฟ ซี ทุ่มโดยทางด้านของอาจารย์เตี้ยมาที่ทางด้านอาจารย์เต้ย อาจารย์เต้ยบองหาเพื่อนยัดมาที่อาจารย์มาร์คอาจารย์มาร์คเบอร์ยี่สิบสองอาจารย์มาร์คปั่นลูกนี้แล้วก็ ไม่มีอะไรก็ออกหลังไป
ไอ้ปตทเหรอ
จะขอเป็นตัวครับ
เราจะมีการเปลี่ยนตัวครับสำหรับทางทีมทางด้านของบ้านยาลีเอครับตอนนี้โดนนำแล้วแม่ต้องแก้เกมครับ
เออลองลองลองโทรไป ห้าสี่หนึ่งหนึ่งได้เบอร์ อีกเบอร์นะ อ่า
เอาทางด้านของเสียแจ็คเข้าไป หวังที่จะตีเสมอ
ดูว่าแก้เกมครั้งนี้จะทำได้หรือเปล่า
ยกมาอาจารย์โยตั้งไว้ได้บอลยังอยู่ที่อาจารย์รัต อาจารย์รัต ออกมาด้านขวาที่ทางด้านอาจารย์มาร์ค อาจารย์มาร์คดึงเกมไว้ครับเนี่ยประสบการณ์สูง
อ่ามีผู้เล่นบาดเจ็บครับบริเวณ
อ๋อมีผู้เล่นบาดเจ็บครับนี่
ตรงคอเจ็บตรงคอ
อาจจะเป็นการปะทะกันครับนี่ ดูครับแพทย์สนามไปดูด้วยครับ แพทย์สนามไปดูด้วยครับน้ำท่าไปดูด้วย
อ่าออกเลยออกเลย พักแป๊บพักแป๊บเยี่ยมลงมาแล้วพักแป๊บนั่งนั่งแป๊บ นั่งแป๊บ
อ่ะ
ฮะ
ชิบหายมาผลักเรา
ลูกทุ่มครับของทีมบาจิลี่เอฟซี
เผลอไง หลังเราก็
มาเนี่ย
ยังไงเนี่ย
มาอยู่ที่อาจารย์นะอาจารย์นะลำเลียงลูกขึ้นมาแล้วก็แล้วก็ตัดมาจังหวะนี้แล้วก็จังหวะนี้แม่
บอกไม่ใจเย็นไม่ได้บอกเขาไม่ได้ทำอะไรแล้ว ผมสั่งให้ลงไปเก็บ
อ่า
ติดผู้รักษาประตู
ยิ่งโดนมาทิ้งแล้วผมเข็ดเลยไอ้หลังเนี่ย
บอลมาอยู่ที่อาจารย์อาจารย์มาร์ค
เพราะเราเส้นคอเรา
ไม่รู้แล้วขอโทษกันเนี่ยเออไม่รู้กันครับ
ไม่ได้เก่งรับไงพี่เข้าใจปะ ก๊อกเลยอ่ะกระดูกลั่นเลยเพชร
บอลมาอยู่ที่ จังหวะนี้ไหลออกมาที่ทางด้านอาจารย์รัตอาจารย์รัตติดเครื่องแล้ว อาจารย์รัตไหลคืนมาที่อาจารย์อย่างนี้ไหลมาที่อูดอาจารย์อูดบอลมาอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์แจ็คอาจารย์แจ็คสับมาจังหวะนี้ไหลออกมาที่อาจารย์อ๋ออาจารย์อ๋อแทงต่อเลยมาที่อาจารย์นักอาจารย์ละนะมาที่อาจารย์อาจารย์อ๋ออาจารย์อ๋อไปต่อเปิดมาตรงนี้แม่เปิดได้โด่งดีจริงครับแต่ไม่ไปไหนบอลยังอยู่ที่ทางด้านอาจารย์โยอาจารย์โยเข้าซ้ายแล้วก็อาจารย์โยยังไงยัดมาที่อาจารย์แจ็ค
โอ้เปิดโด่งดีว่ะ
อาจารย์แจ็คคืนมาที่อาจารย์โย อาจารย์โย ยังไงครับไปไปอาจารย์นะแล้วก็ประตู ยังไง
อ่า
ปัดออกหลังไปโอ้
ขนาดนอนยังปัดได้เลยครับ
ไม่ธรรมดาบอกแล้วประตูตัวนี้โอ้โหสุดยอดเลย
อ่า โอ้นี่ นี่ขนาดแบบล้มกิ้งล้มหงายแล้วยังปัดได้ครับโอ้โห
โอ้โหนี่ ไม่ธรรมดาครับเปิดมาใหม่
ไม่ธรรมดา
เป็นทางด้านอาจารย์นะเปิดยัดมาจังหวะนี้แล้วก็เข้ามือดู
อากาศมันไวไอ้เป้เนี่ย ใช่ไวไว
อาจารย์เปเป้
ตามไว้
เปละเปเป้ผู้รักษาประตูของทางด้านของทีมผู้ใหญ่จาบเอฟซี
ประตูระหว่างไอ้เป้กับเปเป้
ออกมาที่ทางด้านของ
ไอ้เป้กับไอ้เป้
อาจารย์มาร์คอาจารย์มาร์ค
ได้ยินจะน้อยใจแน่นอนเลย
มาที่ จังหวะนี้ไหลมาที่อาจารย์อู๊ดอาจารย์อู๊ดมาต่อที่ทางด้านอาจารย์รัตอาจารย์รัตไหลมาลูกนี้สกัดออกข้างไป เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านของทีมบาเยลี่อ้าวบอลทุ่มไม่ดีครับลูกนี้แล้วก็หลุดมือบอลยังอยู่ที่ทางด้านของวุฒิออกมาที่ทางด้านอาจารย์มาร์คอาจารย์มาร์คไหลต่อมาที่อาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์บังไว้บังไว้แล้วก็
ไปไป
ออกข้างไป เป็นลูกทุ่มครับของทีมบาเยลี่เอฟซี บาเยลี่เอฟซีจะฝ่ายได้ทุ่มมาที่ทางด้านของอาจารย์อ๋ออาจารย์อ๋อยัดมาตรงนี้ไม่มีใครครับช่องนี้ไม่มีใคร ออกมาที่ทางด้านของเบอร์ยี่สิบสองครับอาจารย์มาร์คอาจารย์มาร์คยัดมาจังหวะนี้โอ้โหโล่งเลยอาจารย์เตี้ยอาจารย์เตี้ยตัดมาจังหวะนี้อาจารย์อูดบังไว้
โอ๊ย ไอ้รัฐเนี่ย
บังไว้ไหลมาที่อาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์เปิดมาลูกนี้ยังอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์ชาติอาจารย์ชาติบังไว้บังไว้จังหวะนี้อาจารย์อาจารย์ลักษณ์โดนบังแล้วโดนสองสองโดนประกบไว้อ้าวได้พอมาต่อที่อาจารย์โยพลิกมาจังหวะนี้แล้วก็ลงไปหนึ่งคนบอลยังอยู่ที่ทางด้านอาจารย์ชาติบอลยังอยู่ที่ออกหรือเปล่าออกข้างไป
โอ้ยดัก โอ้เดือวางอ่ะ
ผู้ตัดสินบอกว่าฟาวล์ครับอ่าจังหวะ
อ๋อเป็นลูกฟาวล์ครับจังหวะที่อาจารย์ชาติโดนทำฟาวล์โดยทางด้านของอาจารย์เตี้ย
ฟาวฟาว
ใช่ครับเป็นจังหวะห้าสิบห้าสิบ
มันมีภาพช้าป่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เพชรมีภาพช้ามึงไอ้อุ๊ด
มาดูฟรีคิกกันวันนี้ของทางด้าน
ไอ้เหี้ย
ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายไว้
ทีม บ้านยายลี่เอ อย่าอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์
เป็นลูกฟรีคิกครับโดยทางด้านของอาจารย์โยอาจารย์โยยกมาจังหวะนี้ก็ข้าวขานออกไป
ถ้ายิงทื่อๆไงยาก
ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับบอลลูกกลมๆเวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว
ต้องยิงให้ชัด ให้ลงหัวฉลับ
บอลยังอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์ยุทธออกมาที่อาจารย์รัตน์อาจารย์รัตน์เคาะมาสั้นๆที่อาจารย์อู๊ดบังไว้ไหลมาที่อาจารย์รัตน์ตัดเข้าในมายกมาจังหวะนี้
เฮ้ยระวังเลย
ยังอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์เตี้ยออกข้างไปเร็ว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 
มาไม่ต้องไปมานะมึงเฮ้ย
เร็วเร็วเร็วทันไม่ทันทันไม่ทันเร็วเร็วเร็วทันไม่ทันทันไม่ทันเร็วเร็วเร็วบอลยังอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์โยอาจารย์โยออกมาที่อาจารย์แจ๊
เลิกเลิก
แม่งแค่ไม่ได้หายใจเลยไว้ภาคอะ
อาจารย์แจ๊สับเครื่องมาติดมาจังหวะนี้แล้วก็แล้วก็ดึงมาดึงมาจังหวะนี้ไหลต่อมาที่อาจารย์อออาจารย์ออจับบอลไว้อาจารย์ออยัดมาจังหวะนี้แล้วก็บัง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 มาที่นะอาจารย์นะมาที่อาจารย์อไหลมาที่อาจารย์มาที่อาจารย์นะอาจารย์นะเปิดมาติด
มา
ออกหลังว้าวว้าวว้าวทำไม่ทันทำไม่ทันว้าวว้าวทำไม่ทันทำไม่ทันว้าว
อะไรวะ เฮ้ย
เป็นลูกฟรีคิกครับ
ไอ้เหี้ย
เตะมุมครับคอร์เนอร์อาจารย์นะ
ไอ้เหี้ย
มองไม่เห็น
อาจารย์นะ
เรือยาวเว้ย
ธงจะไม่เป็นใจอีกด้วย
แทนที่บอลมันจะไม่ลนไงมันก็ลนไง
คนจะไม่เป็นแชมป์ ยัดมาจังหวะแล้วก็โอ้
มา
เร็ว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 บอลยังอยู่ที่อาจารย์เตี้ย
ไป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 
อาจารย์เตี้ยดึงเกมไว้บอลส่งมาตั้งเข้ามาที่อาจารย์โอ๊ตอาจารย์โอ๊ตจับบอลไว้แต่บอลหนีออกมายังแต่บอลได้อยู่ที่อาจารย์โอ๊ตอาจารย์โอ๊ตจับบอลไว้แล้วก็แล้วก็โดนบล็อกมาแล้วก็ยืนมาที่อาจารย์ลักษณ์ออกข้างไป เร็ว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 ทันไม่ทันทันไม่ทันเร็วเร็วทันไม่ทันทันไม่ทันเร็วเร็วเร็วทันไม่ทันทันไม่ทันถูกมาจังหวะนี้แล้วก็ยัดมาจังหวะนี้มาขึ้นมาอาจารย์ อาจารย์เดินสายมาแล้วอาจารย์เขาดึงควายมาจังหวะนี้โดนสกัดไว้ได้บอลยังเข้าทางได้อาจารย์ชาติมาที่อาจารย์แจ๊คอาจารย์แจ๊คมาจังหวะนี้อาจารย์แจ๊คดึงไว้ดึงไว้แล้วก็แล้วก็แทงมา โมกไปเลย เร็วทันไม่ทันทันไม่ทันเร็วเร็วลูกนี้เป็นลูกเตะ
ไอ้เหี้ยรับง่ายๆเลย
corner kick ครับเตะมุม
โอ้โหเอาละครับตอนนี้เริ่มดุหนักขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับทางป้ายยนี่เอครับดูครับในมุมทางด้านกลับซ้าย
ถูกต้องครับ อาจารย์นายัดมาที่อาจารย์แจ๊คจับบอลไม่ได้เอาอาจารย์สุชาติจะได้เสาไกลแล้ว
ยิงเลยจาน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 ชาติยิงดิ
แล้วก็ได้แล้วก็ยิงแบ็คบอล
โอ้ย
โอ้โหอาจารย์โยแม่
หมดเวลาครับ
หมดเวลา
เป็นว่าปีนี้ผู้ใหญ่จากคว้าแชมป์ครับแม่
ใหญ่ก็อำนวยคว้าแชมป์ไป เรียบร้อยขอเสียงตบมือทั้งสองทีมเลยครับ
แม่เนี่ยเท่จริงเท่จริง
ชนะเลิศเรียบร้อยแล้วครับทีนี้
เหมือนนักมวยเหมือนนัก
ก็คือผู้ใหญ่จากครับเอาชนะทีมบ้านยายนี่เอไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในรอบชิงชนะเลิศครับโอ้ก่อนจบกันไปครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลเตะบอลในวันนี้นะครับผมเรียกว่าสุดมันเลยนะครับ ทุกคู่ครับตั้งแต่แข่งมาแต่ตอนเช้ายันถึงตอนนี้ครับโอ้โหเรียกว่าดูเดือดมันทุกคู่นะครับ ก็ปีนี้จบด้วยที่ผู้ใหญ่จ่าคว้าแชมป์ไปนะครับในปีนี้นะครับ
ว่ามึงเข้าไปแล้วน่ะปัดออกมาอีกอ่ะ มันเข้าไปแล้วนะมันปัดออกมาเนี่ย ใช่ตรงนั้นนะถ้ายิงยิงเข้าไปแล้ว ผมเอาให้ขานขานเดียว ครึ่งแรกอ่ะ ขี้หมูชิบหาย หัวใครวะนอกกลับบ้าน
แล้วก็เดินแล้วก็เดินหนีไปไหนล่ะผู้ใหญ่อะเดินหนีไปไหนผู้ใหญ่จับ
รู้อ่ะยิงรู้เลยอ่ะถ้วยไม่แจกถ้วย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ยจะได้แล้ว เขายิงดีนะดูนะ